ส่งกำลังใจให้เมื่อวาน การขึ้นไลฟ์ต้องโฟกัสเพื่อนว่าสันแมน การขึ้นไลฟ์ต้องโฟกัสเพื่อนสิ่งสำคัญที่สุดคือเฮาเว้ากับเพื่อนแบบนี้ คือป้าควรเว้าอยู่นี่ แต่บางเทื่อป้าควรก็ย่างหนีออกจากดากกองอยู่บางเทื่อไลฟ์เฮ็ดเวียก <laughs> ก็ย่างหนีไปหนีมาอยู่แต่ส่วนมากก็คือสินั่งแบบนี้ อันนี้คือเป็นการดีที่สุดเฮาได้โต้ตอบกันได้เว้ากันได้ทักทายไผเข้ามาเฮาก็ฮู้เพื่อนๆเพิ่นก็บ่อยากออกไปถ้าเฮานั่งคุยกับเพิ่น ประมาณนี้ อันนี้คือการไลฟ์สดเนาะเฮาต้องตั้งใจจักหน่อย เนาะเก๋ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บัดนี้ก็คือ เวลาเฮาลงคลิป คันเฮาถ่ายแล้วเฮาลงเลยโดยเฮาบ่เขียนหยัง คันลง มันกะ บอกง่ายๆ เพิ่นบ่รู้ว่าสินำส่งเฮาไปในจุดใด บ่อยู่นำแล้วคนนอนเนาะแม่น <laughs> ไปสิไปเผาคนนอน มันบ่มีคนเว้านำเนาะมันสิเผาได้จังไดแม่นบ่ เฮาเข้าไปเมื่อวานก็เข้าไปเผาบ่าวสักโดนจนว่าเมื่อยเพิ่นก็บ่มาเว้านำจักคำ เพิ่นก็ย่างผ่านบักฮุ่งเพิ่นก็ย่างตำส้มเพิ่นก็เอาข้าวให้หมาสารพัดแต่เพิ่นสิเฮ็ด ถามอีหยังไปเพิ่นก็บ่ตอบจักคำ ผู้บ่าวสัก ผู้บ่าวเมียเพิ่น หยังวะ โอ้ยเนาะก็ไปเผาอยู่ดนแห้งเติบอยู่ดอก ก็เลยออกมาไปบ้านอื่นกับบ้านหมู่เขาก็ขึ้นหลายก็เลยออกมา ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะก็เลยขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนนอนจนอ้วนแล้วว่าซั่น <laughs> สวัสดีคุณกุ้งสดว่าซั่นนี่บ่าวแอนี่จ้างกุ้งสดนี่เพิ่นกะ มีบ้านหลายหลังแม่เก๋เพิ่นก็มีบ้านหลายหลังแม่ติ๊ก ทุกคนที่เข้ามาในนี้มีแต่ช่องใหญ่หมด กลับไปหาเพิ่นได้เด้อ ไปละไป ยายทุมสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจบอกเขาเลยบัดนี้ว่าซั่น <laughs> เอาเห็นว่าบอกเขาเลยเด้อบัดนี้ว่าซั่น เห็นจะ อยู่ประควรเมื่อวาน เอ็ดบ่ลง อ๋อ ลืมจะ ถอดประแจทิ้งไว้ ลืม
เอาไปเลยของเลย
ยายทุ่มเล็บ17อุ้ยป้าที่โทรมื้อนี้ป้าคือได้เลือบหลายแต่อุ้ยขอบคุณพี่น้องสุหมู่สุคนเด้อแต่เด้อ ถามบ่เว้าศูนย์คักโอ้โอ้โอ้ติ <laughs> ก็ไปยืนบ่หังบ่ลง ป้าถามหยังเพิ่นก็บ่ตอบจักเดียว เพิ่นก็ย่างเฮ็ดของเพิ่นตัวติดตัวแดนหนีก่อนป้าเลยว่าบ่ได้กินง่ายดอกป้าก็เลยว่าป้าก็เลยออกไป ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ
เมื่อเขามาให้พวน
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะถือตัก
กินบ่เฮา
กินว่ะ
ลงไหลกินเลยเด้อเดี๋ยวไปกินยาค่ะ
กะตักมาพูนถ้วย
เออเดี๋ยวไปกินยาค่ะ
กะใส่มากินน้ำ สวัสดี ป้าควร ป้าควรน่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะ ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้อง อัน คัน อันนี้เว้าเรื่องเมติกนี่ ลาวไล่คองปานหยัง อันเวลาคนเขาไปหาลาวนั่น หาข้าวให้หมากิน บ่เบิ่งหมู่แม่น เซยมัง บัดนี้ก็ว่าหมาจั่งซั้นหมาจั่งซี้ เพิ่นก็บ่เว้านำเฮา
แม่จะกินยังค่ะ
เออ บ่อย่างคือหยังวะ
เราลงไลฟ์
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ตานายเอ็ดว่ะ แม่น เว้าพื้นซะก่อนเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่มา เฮาเว้าพื้นเพิ่น <laughs> เอ้า พี่อ้ายรักจบ เขามาคลิปเจ้าของเสย เบิ่งคลิปใหม่ก็ได้
เอาแม่ไปอาบน้ำ ไม่ใส่ละคนหน่อย
นี่ไงดูนะครับ
จบก็บ่แม่นละ แล้วแต่สิว่าบ่ไปเบิ่งนั่นเถาะ
มันหน่อยเขาไม่ได้
<laughs> บอกไป
มาต้มไข่หมกไข่หมึกเหนียวเลย
แค่บอก
มาเขามาต้ม
ก็บอกไป เออ เสยมังยังวะ กูเสยตุ้ย กูบ่สนไผ ไผสิเว้าจั่งใดกูก็บ่หูตรง เออ บ่สนใจไผดอก แล้วแต่เถาะ ประมาณนี้ อันเพิ่นเธอนั่น ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ บอกให้โทรมากะบ่โทร แม่น บางอย่างซ่าเย็น
แม่ในตู้เย็นเนี่ย
เจอแต่คนซ่าเย็นนะเอ็ด เจอแต่คนซ่าเย็นนั่นวะ หมู่ก็ซ่าเย็น อันนี้ก็ซ่าเย็น โอ้ย อันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนมัดรวมได้ ประสาทเสีย <laughs> ป้าสิลงไลฟ์แล้วเด้อ บัดนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำ